เอาครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนครับ เอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมรับฟังตัวเลข ที่ว่าเขามา สี่งวดห้างวดติดพี่น้องเนาะ แล้วก็ไปรับชมคนพื้นที่แถวนั้นเพิ่นเว้าเกี่ยวกับเลข มีที่ไปที่มาเนาะเป็นจังได เนาะทางช่องเดินทางไป ก็ มีฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะ เบิ่งคลิปให้จบพี่น้องเนาะสำหรับตัวเลขที่เพิ่น อันนั้น เนาะต้องรอเพิ่นส่งก่อนจังใดแอดมินสิตามต่อให้เนาะเพิ่นสิส่งเอา ใกล้มื้อสิออกเนาะครับเนาะแต่ว่าตัวนี้งวดนี้เอาเลขธูปไป เนาะแล้วก็เลขความฝันของพระอาจารย์ที่เพิ่นอยู่วัดนั่นแหละพี่น้อง ไปรับชมบรรยากาศรับกันครับ ฟังเบิ่งวิเคราะห์ไปนำกันสำหรับตัวเลขครับผม
เพิ่นสิมีดวงธรรมเพิ่นให้อีก
อืม
วันนี้เพิ่นบ่ทันให้
ครับผม แต่ว่าได้ยินข่าวว่า อ่ะจุดธูป อืม
จุดแล้ว
จุดแล้วธูป
จ้ะแต่หลวงพ่อท่านใจย่างย่างย่าง
แม่ เอ้า จุดได้มองบ่
ไม่ได้จุด สื่อสารทางในเพิ่นนี่นะ
โอ้ เอ้า มีมีจุดมีจุดธูปกับ
สื่อสารทางข้างใน
อ่า
นั่งสื่อสาร
สื่อสาร
แม่
สิได้เป็นตัวเลข ตัวเบอร์ให้ให้
แม่
ให้
อยู่นำหลวงพ่อท่านใจ เพื่อนองค์ของเพิ่น
โอ้ นั่น
จ้ะนั่งอยู่ข้างหน้า
ครับ
โอ้คนหัวลุก
อืม
คนหัวลุก
เพิ่นสิมานั่งสิสิมีแม่สื่อบ่แม่
ฮะ
สิมีแม่สื่อบ่หรือว่า
มันสิมี องค์เทียมของเพิ่น
อืม
อันนั้นองค์คือดวงธรรมของเพิ่นมาอยู่นำองค์นั่นองค์
ครับผม
พระพุทธรูปองค์นั้นเพิ่นสิเอิ้นหลวงพ่อทำใจกับปู่ศรีวลีผู้เพิ่นให้
อืมอืม ครับผม ครับครับครับ
ให้แล้วเพิ่นก็ไปสื่อสารกับมนุษย์ที่เพิ่นเป็นดวงดวงธรรมเป็นองค์เทียมเพิ่นน่ะนะ
ครับผม ครับผม
อัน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 กรรมกรครับ
อืม
สร้างขวาเขาโฮมได้นะครับ
สร้างฮ้อน <laughs> เอาพี่น้องเนาะเอามานี่เด้อเพิ่นกำลังอ่าปูกระเบื้อง เอ่อปูกระเบื้องเด้อพี่น้องอ่ารอบรอบอ่าอ่าพระธาตุเนาะ อ่ารอบพระธาตุเนาะ เพิ่นกำลังสร้าง
กันมาเอามาหลายอันสร้างอยู่ไว้เขาโฮมไม่ไหว
พี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังสร้างเนาะ เอา ก็ อ่าเขาเจ้าอยู่นี่ก็เขาเจ้ามีโชคเหมือนกัน เขาเจ้ามีโชคเด้อพี่น้องเด้อเขาเจ้ามารวมกันก็คือเบิ่งมีค่าแห้ง เนาะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพี่น้องเนาะ ก็ อ่ะ มีสระน้ำอยู่ฮะ โอ้พี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ โอ้เป็นสระน้ำ เอาพี่น้องอย่าพลาดอย่าพลาด เอามีสระน้ำอยู่อยู่ในนี้เด้อพี่น้อง เอาเนาะเดี๋ยวพาไปรับเอ่อเบิ่งนำกันเพิ่นกำลังปูกระเบื้องเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยอันนี้ก็ย้อนสายบุญนะพี่น้องเด้อสายบุญเพิ่นมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะมีโชคมีหมานสี่งวดห้างวดติดแล้วเนาะอืมเอาเพิ่นก็มาขอพรไปนำกันได้อพี่น้องเด้อฝากไว้ครับผมเนาะขอพรอ่าองค์ปู่องค์ย่าเนาะอ่าปู่ปัญจนาคราชว่าซั่นพี่น้องเนาะเอาเพิ่นกำลังสร้างเนาะพาเพิ่นพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับเนาะทางช่องเพิ่งรู้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่งรู้ครับผมเนาะว่าเพิ่นให้โชคให้มันหลายงวดแล้วสี่งวดห้างวดติดแล้วเนาะเพิ่นก็คึกคักเนาะใกล้มื้อแล้วคึกคักคึกคักอยู่เนาะเดี๋ยวพาเบิ่งอ่ารอบรอบก่อนพาเบิ่งรอบก่อนอ่าสถานที่เนาะเด้อพี่น้องเด้อห้างวดติดให้มาห้างวด แต่ว่าเข้าสี่งวดติด งวดที่ผ่านมาเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะทางช่องก็เดินทางมาเพิ่งเห็นเด้อพี่น้องเด้อเอาบรรยากาศครับผมเนาะ
อธิษฐานขอพรไปนำกัน
อ่าขอพรไปกันสำหรับแนวทางรอครับผมเนาะที่ว่าบ่ต้องรอก็คือ
เอาหนึ่งเจ็ดเอ้ยมา
เพิ่นจุดธูป
หนึ่งเจ็ด
เนาะมื้อวันที่ยี่สิบแปดเนาะเพิ่นบวงสรวงดวงธรรมอยู่พระธาตุเนาะได้เว้นพาไปเบิ่งอืมพี่น้องคนหลายหลายว่าซั่นเนาะมื้อที่ยี่สิบแปดแต่ว่าเพิ่งมีคนมาเว้าให้แอดมินฟังเนาะแอดมินก็ได้นำหาอืมเอาพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ได้บ่เพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังอันนี้แหละเนาะผู้ใดเดินทางมาก็สิมากราบมาไหว้บูชาสักการะเนาะอยู่ในป่าอืมอืม
ชื่อเพิ่นหลวงปู่สาธุสาธุดวงธรรมเพิ่นคือสิลงมาอยู่นี่เวลาเฮาสิขอพรขอหยังก็ตาม
ครับผม
ขอเวลาผู้ใดมีเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วว่ามาขอเพิ่น
อืม
ช่วงให้เซา มื้อนี้เพิ่นก็สิมีลงมารักษาอยู่นี่
อืม
แล้วเพิ่นจั่งค่อยเบิ่ง
หลวงพ่อท่านใจ
จ้านี่อันนี้หลวงพ่อ
ขั้นผู้ใดเอ่อมากอะดอกกุหลาบบ่
ลูก
อืม
อืม
สาธุสาธุเด้อ
เว้าให้ คือให้น้องฟัง
อื
พี่น้องกับมาเฮ็ดมาสร้างนำ
หลวงหลวงปู่
ครับผม
เออ
ท่านใจ
จ้ะ
หลวงปู่ทันใจ
หลวงปู่ท่านใจนะดวงธรรมเพิ่นมาอยู่อยู่สถิตอยู่องค์นี้
ปู่
ครับผม
มาขอโชคมา
ดวงธรรมเข้าใจแม่นบ่ดวง
อืม
อืมค่ะ
ธรรม
ครับผม ครับผม
แม่นอันนั้นก็ดวงธรรมปู่ศิวลีมาอยู่กับองค์เพิ่นเลยประทับอยู่กับองค์เพิ่น
ครับผมเอาเป็นความเชื่อ
เพิ่นสิมักดอกหยังกับแม่ว่า
ส่วนบุคคลเนาะ
ปู่ศิวลีมักดอกกุหลาบหมู่บ้านพากันไปหารอดอกกุหลาบเบิดเมืองงานทุ่ง
โอ
เอ้าเฮาไป้เอามานี่บ่
ไปฮอดพุ่นจ้างไปเอามาหมู่บ้านนี่
เพิ่นว่าเพิ่นสื่อสารว่าเพิ่นมักดอกกุหลาบ
แม่นโอ้ยขนลุกอีกแล้ว
ก็เลยไปหาขวัญ
แม่นกวานมาอ้อมมาไปทางออกหนองคายขาขึ้นมาไปได้อยู่เมืองหนองหาน
หามาไว้ให้เพิ่น อืม <laughs> โอ้โอ้
โอ้ไปได้อยู่หนองหาน จ้า
อ๋อพี่น้อง
ข้าง ธกส
เออเออ
ไปได้อยู่ข้างธกส
เอาเอาเอาบ่แน่ละได้มาหาให้เพิ่นเพิ่นก็จะ
ได้ซ้ำนี่ล่ะ แต่ว่ายังสิเอาอีกอยู่แต่ว่าบ่ทันได้ได้กระถาง
อืมขาดกระถาง
ค่ากระถางดอกไม้
อ๋อ
อภินันทนาการผู้ใดสิฮอดกะ
อ่า
เออให้ได้มีบุญนำกัน
ต้อนรับ จ้า
คือปู่เพิ่นบ่ได้ระบุบ่แม่สีว่าอ่า
เออ
ไม่ระบุ
เอาสีใดก็
เป็นสีขาวสี
บ่ขอให้เป็นดอกกุหลาบ
สร้าง
โอ้เพิ่นบ่ระบุ
รอด
อืม
สี
บ่บ่บ่พากันเอาคะสีมาเนี่ย
เพิ่นมักดอกกุหลาบ
อ่าก็จะได้แม่ออกแม่ตนเพิ่นก็จะได้มา
แม่น
จัดสวนให้เนาะ
แม่น
กระถางมีฝั่งพุ่นแต่ว่าฝั่งนี้บ่ทันได้มี
เออพี่น้อง อืม
ทางนี้บ่ทันมีนี่คือไปเอา
กระถาง
อืม
มาว่าน
ให้ได้เอาบุญนำกันเด้อ
กันแนวทรัพย์ของเฮามันบ่ทันได้หลายเนาะ
บ่แน่เดะแม่บ่แน่มันมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะ
ครับผม อ
แม่น
อื
ืม
มเป็นบาน
เอาพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่ง
สีบ่จำกัดสี
สีบ่จำกัด
บ่จำกัดสีขอให้เป็นดอก
สิเป็นขาวเหลือง
ว่าถ้าเป็นดอกกุหลาบเนาะปู
กุหลาบแม่นขอให้เป็นดอกกุหลาบ
ปูเพิ่น
แต่ว่าฝั่งนู้น
อ่ามัก
เพิ่นจัดให้แล้วเป็นใส่กระถาง
อืม
จ้ะ
กระถางเหนือฝั่งนี้
อืมเอาพี่น้องเนาะ
แม่แม่อยู่นี่เลยสิ
กะอยู่นี่อยู่ประจำวัดประจำน้ำปูเพิ่นนี่ล่ะ
พาเบิ่งบรรยากาศ อื
แต่พี่ตะพี่ตะน้อง
ม อืม
ช่วยกันจ้ะช่วยกันพี่ตะพี่ตะน้องพี่น้องลูกหลานหลานเคยหลานชายหลาน
อืม อยู่ในนี่
แม่นค่ะ
ขอเบอร์แม่เพิ่นไว้นำแหน่
มันมีงานไหนเลย
อืม
หามีงานสิ
อ่าถ้ามีงานให้แม่แม่ขอเบอร์แม่ไว้
โอ้ปู่ว่าป้ายังอยู่
อ่า เพราะว่าทางช่องก็เพิ่งรู้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเนาะงวดนี้ อ่า เพิ่นจุดธูปเนาะมื้อวันที่ยี่สิบแปดนี่ ก็คือหมองนี้พี่น้องเนาะนี่หมองเพิ่นสร้างอ่าเจดีย์เนาะเพิ่นมีงานบวงสรวงเนาะแต่ว่าบ่ได้บวงสรวงองค์ปู่พญานาคเนาะพี่น้องเพิ่นว่าเนาะเพิ่นบวงสรวงพระธาตุนี่เนาะวันที่ยี่สิบแปดเพิ่นก็ได้ได้จุดธูปเนาะจุดธูปขอเนาะพี่น้องเนาะเอามีหมองอันนี้ก็คืออ่าบายศรีที่เพิ่นมาบวงสรวงองค์พระธาตุเนาะ แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นว่าเนาะปู่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นว่า เพิ่นจุดธูป เนาะแล้วก็สิบ่จุดอีก อ่าเนาะสำหรับงวดนี้ จุดธูปเพิ่นเลยบอกให้มาเบิ่ง เนาะแต่ว่า ธูปสิ บ่นั่นเด้อพี่น้องเด้อ ธูปสิบ่สมบูรณ์ปานใด เพราะว่าเพิ่นว่า เนาะ ธูป แตก ธูปใหม่เห็นสองตัว เนาะ เห็นสองตัว เนาะพี่น้อง เห็นบ่ครับ แต่แดดมันนี่เนาะ เนาะ ธูปใหม่เห็นอยู่สอง อ่ามีหนึ่ง มีเจ็ด นี่อันใหม่บ้านในหมด เนาะเพิ่นก็ได้ว่าแสดงว่าปูดับไว้ให้ ตัวที่สามคล้ายๆเป็นสีเลขศูนย์กะใหม่บ้านในหมด มีข้างค่าข้างค่าก็คือเลขศูนย์ บ่ศูนย์กับเก้า เนาะพี่น้อง แต่ว่าปูก็ได้ว่าแสดงว่า ปูดับให้เนาะ เอา เมื่อที่ผ่านมาแปดสามเพิ่นก็ว่าเพิ่น อ่าปู นาคราชองค์นี้เพิ่นให้เนาะ แปดสามเนาะแล้วก็สี่สอง อ่ามีพ่อเพิ่นฝันว่าปู่ไปบอก ก็เลยได้ทั้งบุญทั้งลาง ส่วนมากสิมาจากเลขธูปเนาะ จุดเท่เดียว แล้วก็งวดนี้จุดไปแล้ว อ่าที่เห็นชัดๆก็ได้พี่น้องเด้อก็คือมีหนึ่งมีเจ็ด เนาะตามนั่นผู้ใดเข้ามารับชมรับฟัง อย่าพลาดครับผมเนาะ ตัวที่สาม อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้ เนาะหรืออาจจะเป็น เก้าก็ได้ เนาะ เอาตามนั้นแล้วพี่น้องเนาะสำหรับอ่า ตัวเลข เนาะ นี่ได้อพี่น้องเนาะเลขธูป อ่าเลขธูป อาจจะว่าอ่า เพิ่นจุดเนาะ เลขธูปครับ เนาะ อ่ามีหนึ่งมีเจ็ดตัวชุดท้ายเนี่ยบ่มั่นใจ ก็คือที่นี่เนี่ยก็คือเห็นเจ็ดหนึ่งเห็นเจ็ด อ่าตัว ที่สามใหม่บ่หมด เนาะอาจจะเป็นเก้าหรือว่าเป็นศูนย์ แต่ว่า พระอาจารย์ ที่เพิ่นอยู่นี่ เพิ่นนิมิตเห็น ตัวเลขลอยมา พึ่งบอกเนาะพี่น้องเนาะ แปดสองเก้าเพิ่นว่า เห็นเลขลอยมา เนาะเอาตามนั้นเลยพี่น้องเด้อ ขอให้มีโชคมีชัยไปนำกันครับ